บันเทิงจะบอกให้
บ่โลด
นอนหลับฝันดีครับผม
บ่ขีดเขียนเรื่องนี้ขึ้นมา พี่น้อง ขีดเขียนเรื่องนี้ขึ้นมา
ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ๊ย
ฟังซ้ำ
ทำไมต้องมาทะเลาะกันผมไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะมาทะเลาะกันจะมาโน่นมานี่
ฟังซ้ำตอนจบค่ะ
แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว
ฟังค่ะ
มันก็เกิดขึ้นแล้ว
กูรู้สึกผิด
ดังนั้นผมจึงเอาเรื่องอะไรบางอย่างออกมาพูด ว่าวันนั้นที่คุยกันอยู่บ้านน้าต่ายคุยกันอยู่สี่คน คุยกันอยู่สี่คน ซึ่งเป็นคนที่ไม่อะไรมากมายนั่นคือน้าต่ายกับน้าเต คือเป็นน้องๆที่หัวอ่อน ก็ต้องพูดกับ เอฟ ซี อย่างนี้ว่า เป็นน้องๆที่หัวอ่อน คือไม่ได้รู้เรื่องสัพเพเหระว่าอยู่ในหมู่บ้านกกอกเคยญาติเป็นอะไรยังไง น้าฝนก็ทำงานอยู่สกลนครน้าแต่ก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้าน ถ้ามองกันตรงๆก็เอ้ยแล้วแต่พี่แล้วแต่อะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่น้าต่ายแกก็แกก็ต้อง ไม่อะไรมากมายแกก็ไม่ได้ขึ้นไปคุยกัน อยู่บนบ้านเขา อืม คุยอยู่ประมาณนี้แต่ไม่ลงรายละเอียดนะ และแต่คุยให้ฟังแค่นี้ว่าอย่าพยองพองขนให้มากนะ อย่าพยองพองขนอะไรมากมาย เพราะอะไรรู้ไหม อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ถ้ากวนส้นตีนกู เพราะอะไรรู้ไหม ตั้งแต่เรื่อง เกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดตั้งแต่นอหาย ไม่รู้เหี้ยหาอะไรจะพักจับปูกูอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลย ไม่รู้อะไรที่จะพักจับปูให้นะแต่ต้องมาอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ ผมถึงบอกว่าอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกว่าศาลชั้นต้นลงแล้ว ชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา คุณคิดว่ามันจะมันจะเป็นยังไงอะ ตอนนี้คุณคุณมั่นหน้ามั่นโหนก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณ ผมก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายแล้วนะเอาตรงๆ ไม่รู้เรื่องกฎหมายอะไรมากมาย เขาก็ยึดเอา ตามกรรมการคำให้การ ของพยานอยู่ในเครือญาติก็ยึดเอาคำแรก แล้วพยานอยู่ในเครือญาติยังไม่มีใครพลิกลิ้นสักคนหนึ่ง แต่วันใดวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้น คนที่จะเป็นภูเขาไฟระเบิดขึ้นนั่นคือน้าแต่ ถึงวันนั้น ท่านลองคิดดูสิว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น คนอยู่ในครอบครัวเริ่มมีการเห็นต่างน้ำบัดนาว ไม่ได้สนใจว่าจะติดคุกติดตารางเมื่อไหร่ บันเทิงนะ อย่ามั่นหน้ามั่นโหนกว่าศาลชั้นต้นลงแล้ว จะบันเทิงและเริงใจขนาดนั้น อืม ใจเย็นๆรุ่มๆไว้นะ ถ้ายังไม่พูดหมดแม็กนี่ ไปแดกน้ำแล้วก็นอนซะ เข้าใจปะล่ะ นี่ไม่ได้พูดเพื่อที่จะเอาอกเอาใจอะไรใครเลยทั้งสิ้น แต่พูดเพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นกูนี่แหละ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นี่แหละ แต่ก่อนกูก็ก้มหัวให้ตลอดเลย คำว่าญาติพี่น้องญาติพี่น้องกูก้มหัวตลอด
ฟังนะคะ ฟังชัดๆ ตอนจบ
แค่มีความรู้สึกผิด แค่นั้นเอง กูแค่มีความรู้สึกผิด ที่เป็นคนขีดเขียน เรื่องนี้ขึ้นมา
เฮ้ย
แค่นั้นเอง
เฮ้ย
แค่นั้นเอง กูแค่รู้สึกผิด อย่าเยอะกับกูมาก ถ้าเยอะกับกูมาก กูพูดมาแล้วบันเทิงจะบอกให้